กราบสวัสดีครับคลิปนี้ฝากไปถึงไอ้เจ้าพ่อมินิคูเปอร์นะไอ้เหี้ยทำไมสัตว์มึงเกิดมาไม่มีปากมาอะไรไอ้เหี้ยทำไมไม่เจรจาก่อนไอ้เหี้ยมีปากคุยเขาไปก่อนไอ้สัตว์ทำไมไอ้เหี้ยเกิดมามีหมัดไว้ก่อนเลยไล่นะทั้งหีไปต่อยเขาไอ้สัตว์แล้วมึงคิดว่ากำปั้นมึงไอ้เย็ดแม่มันเบามากไหมไอ้เหี้ยมึงคิดว่าเป็นนุ่นมั่งหมัดมึงไอ้สัตว์มึงต่อยเขาไปกี่ทีสามหมัดไอ้นังหีไฟท้ายมันชนแล้วเปลี่ยนได้ไอ้สัตว์และถ้ามึงต่อยเข้าไปเนี่ยเย็ดแม่จมูกเนี่ยต้นอักเสบจมูกเนี่ยมันทุบเข้าไปทำไงสัตว์มันซื้อใหม่ได้ไหมจมูกเขาเนี่ยไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์รถมึงมันเจ็บปวดไหมไอ้ควายรถมึงเนี่ยมันเจ็บปวดมันพังยับทั้งคันเลยมั้งไอ้เหี้ยเขาแค่เฉียวแล้วโดนไฟท้ายแตกไอ้สัตว์มึงไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นแล้วมึงบอกเขาชนแล้วหนีชนแล้วหนีพ่อเอาไงสัตว์เขากลับลำมาไม่ใช่เหรอดูจากสถานการณ์แล้วเหมือนเขาจะกลับลำมาแล้วมึงข้ามฝั่งไปเอาเข้ามาถ้ามึงบอกว่ามึงขับไปปาดหน้าเขาเอาเข้ามาจะได้กูว่ามันไม่ใช่ไอ้สัตว์แล้วเขายกมือไหว้ขอโทษมึงก่อนแล้วหรือเปล่าไอ้เหี้ยมึงก็ยังไปต่อยเขาไอ้สัตว์ เก่งจริงเก่งกับเด็กเนี่ยเก่งให้เก่งกับไม่มีทางสู้ไอ้สัตว์มึงต่อยกับไอ้สาวน้อยเหลี่ยมไหมไอ้สัตว์รู้จักไอ้สาวน้อยเหลี่ยมไหมเย็ดแม่เดี๋ยวกูให้รู้จักเลยสาวน้อยเหลี่ยมไอ้สัตว์ถ้าใครอยากรู้จักทักมาไอ้เหี้ยไอ้สาวน้อยเหลี่ยมเนี่ยมึงเตะมึงต่อยมันเลยนะไอ้สัตว์มันจะไม่ตอบโต้ด้วยเย็ดแม่อย่าทำมาห้าวกับคนที่ไม่สู้มึงไอ้ควายกฎหมายนะเขามีไว้ใช้ ไอ้เหี้ยมึงไปทำอะไรเขาแทนที่จะแจ้งตำรวจด้วยนั่นไอ้ควาย ไปต่อยเขาทำไมเขามีลูกมีพ่อมีแม่นะไอ้สัตว์รถมึงราคาแสนล้านมั้งไอ้เหี้ยขนาดโฟลโลโฟลี่คัน10 20 30 ล้านเขาเฉียวชนกันเขายังไม่ต่อยกับมึงขนาดนี้เลยไอ้เหี้ย หมดแล้วไอ้นายนังเหี้ยทำอย่างมินิคูเปอร์มึงขับเนี่ยกี่ล้านไอ้สัตว์มีประกันมั้งไอ้เหี้ยมีปัญญาซื้อรถก็ซื้อไปมีประกันดิประกันชั้นอะไรชั้น10หรือชั้น1ไอ้สัตว์ถ้าชั้น10ก็เลิกขับไปเย็ดแม่มีตังค์ถอยมินิคูเปอร์ไอ้สัตว์แต่ไม่มีตังค์ต่อประกันเหรอเย็ดเคเรียกประกันมาเคลียร์เรียกตำรวจมาเคลียร์ดิไม่ใช่ลงไปต่อยเขาอย่างนี้ไอ้สัตว์ได้ข่าวเป็นดาราพิธีกรด้วยเหรอทำแบบนี้เหรอปลาเน่าตัวเดียวทำตายทำเน่าทั้งฝูงไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะศัพท์ของไทยเนี่ยหน้าตา ดีหน้าตาเนี่ยแหมทำตัวปะโถ พ่อคุณมึงกระชากคอเข้ามาจากฝั่งนู้นนะเขาคุยมึงได้4-5 คำมึงต่อยเขาเลยมึงต่อยเขาเลยมึงต่อยเขาเลยไอ้สัตว์เย็ดแม่ไอ้เดียนไอ้เทือนไอ้ยิบไอ้แหมไอ้เกิดมาไม่ได้เอาปากมาไอ้ควายสวัสดีครับ ไม่ต้องเป็นแล้วมั้งพิธีกรดาราเนี่ยไปเป็นนักมวยยังไม่ต้องไปเป็นนักมวยไอ้สัตว์ไปเป็นนักมวยถ้าผมใช้วาจาแรงเกินไปแล้วไม่สุภาพนะครับผมกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสวัสดีครับ ผมแค่คิดว่ากฎหมายเขามีไว้ใช้ครับผมนะครับไม่ใช่มาทำอะไรที่ป่าเถื่อนดิบขนาดนี้สวัสดีครับ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจสวัสดีครับพอออกแถลงการปุ๊บก็สไตล์เดิมครับอีหลับเดิมครับผมขอโทษครับผมพอดีว่าผมไม่รู้เท่าไม่ถึงการครับอารมณ์ชั่ววูบผมขอโทษทีครับผมอีหลับเดิมพังสวัสดีครับ